ครับสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม วันนี้นะครับ EP นี้นะน้องโอมารีวิวเบื้องต้นก่อนนะครับคันนี้มีแต่งเต็มกว่านี้นะ แต่น้องโอมาดูรีวิวให้นะครับว่าคันนี้แต่งประมาณไหนนะ จะเป็น DBL XLS นะครับผมสีดำนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับโปรโมชั่นตอนนี้เด็ดมากนะครับ ดาวน์ 25%ดอกเบี้ย0%ไปเลยนะครับ 4 ปีนะ หรือว่าจะซื้อสดเดี๋ยวโอจัดส่วนลดหนักๆให้แน่นอนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ว่าตัวนี้ครับมีแต่งอะไรเพิ่มเติมมาแล้วบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้หล่อแน่นอนนะฮะถ้าเจอตัวเต็มเนี่ยมีการใส่สเกิร์ตเพิ่ม แต่ว่าคันนี้ก็คือแต่งเบื้องต้นแล้วเลยมารีวิวให้ดูนะครับ เราดูแลทุกขั้นตอนนะครับว่าเราแต่งแบบไหนกันบ้างนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนรีวิวด้านหน้าก่อนนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับ Absolute Black นะครับ ก็หล่อๆเลยนะฮะ อันนี้คือกระจังหน้าเดิมๆนะฮะอย่างที่โอเกริ่นช่วงต้นคลิปนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอ้โหเวลาเปลี่ยนเปิดชุดแต่งอันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือติดตั้งของแต่งประมาณนึงนะครับกระโปรงกับป้ายใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะไฟตัดหมอกด้านล่างมีเรียบร้อยนะครับเดิมๆในส่วนของแม็กตัวนี้นะครับที่แต่งไปเพิ่มเติมนะครับจะเป็นของซูแม็กไทยนะครับ All Terrain AT นะครับ ยางเดิมของเขานะครับจะเป็นขอบ 17 นะครับ อันนี้เพิ่มมานิดนึงนะครับ เป็นขอบ 18 นะฮะ นี่ฮะสูงไม่ใกล้เลย ก็จะเป็นขนาดนะครับ 265 นะครับทับ 60 R18 นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น AT นะฮะลุยๆนิดนึงไม่ล้นซุ้มล้อนะฮะ เดี๋ยวเราแต่งใส่ชุดแต่งเข้าไปมันก็ไม่ล้นแล้วนะฮะอันนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 170 แรงม้านะฮะ แรงบิดสูงของเขาสูงมากนะครับ อยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ อยู่ที่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะครับผม อันนี้ก็คือแรงบิดเหลือๆนะครับ ขนสัมภาระนี่คือได้สะดวกสบายแน่นอนนะฮะ คิ้วกันสาดนะครับ จัดของแท้ให้เลยนะครับ ที่นี่ติดของแท้ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับคิ้วกันสาดเดิมๆของ Ford ของแท้จะเป็นอย่างนี้ให้เลยครับผม ล้อขนาดด้านหลังนะครับขนาดเดียวกันนะครับ ซูแม็กไทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะสังเกตตรงยางไหมครับ ตัวอักษรตัวบอกยี่ห้อยางเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะ ลูกค้าเลือกได้นะครับ จะเอาเป็นสีดำ กลืนกับตัวล้อเลยก็ได้นะฮะ หรือว่าจะกลืนกับยางได้เลยแม็กนะครับเอาเสริมแม็กเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เป็นแม็กของแวมไพร์นะครับออฟลึกนิดนึงนะครับ นี่ครับมันก็จะหล่อๆนิดนึงนะฮะ ขนาด 18 นะครับ เพิ่มมานี่นิดเดียวเองฮะยางใหม่กิ๊กเลยนะฮะโอบอกได้เลยนะฮะนี่ครับซูมให้เลยฮะเราแต่งให้แม็กอย่างดียางอย่างดีนะฮะ นี่ครับเพิ่งผลิตเลยครับ ต้นปี 2024 นะครับ โอ้โห ครับในส่วนของที่ปีมาในท้ายนะครับ อันนี้ฟอร์ดต้องพูดทุกครั้งนะที่รีวิวนะครับ เป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับ เวลาเราจะขึ้นไปเอาของเข้าบนหลังกระบะเนี่ยสามารถง่ายมากนะฮะ สามารถเหยียบขึ้นไปได้ง่ายเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับยังเดิมๆอยู่นะครับ ถ้าแต่งก็จะลอยแบบนึงครับอักษรฟอร์ดตรงท้ายบอกโอได้นะฮะตรงนี้ ลูกค้าชอบแต่งตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีอักษรอะคริลิกเรนเจอร์นะฮะอันนี้คือเดิมๆให้เห็นภาพก่อนนะว่าเดิมๆโรงงานเป็นยังไงนะครับลูกค้าส่วนใหญ่บางเคสอยากชอบเดิมๆเนาะก็จะได้เห็นของเดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับ จะมีคำว่า XLS ระบุชื่อรุ่นเอาไว้นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราแต่งตัวปิดท้ายคำว่า Ford ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวคำว่านี้คำว่า XLS นี่คือจะหายไปนะก็คือจะปิดตรงนี้ให้เต็มๆเลยนะฮะก็จะดูมีมิติเพิ่มขึ้นครับ ครับผม ขอบป้ายด้านหลังติดให้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค มาฝั่งนี้นิดนึงครับผม ฝาถังน้ำมันครับเหมือนเดิม ปลดล็อกรถปุ๊บสามารถเปิดได้เลยนะฮะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหาที่เปิดให้วุ่นวายนะครับ มาเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ ของ Ford นะครับจะมีเอกลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับจะมีการเจาะตัวถังให้เพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปติด roll bar เพิ่มแต่งหล่อหรือว่าจะต่อเพื่อ การพาณิชย์ได้หมดนะครับติด roll bar แล้วเอาเชือกมามัดโอ้โหลูกค้าน้องโอเคยมีเคสหนึ่งนะครับ ก็ส่งไปรษณีย์ฮะใช้ได้ครับต่อ roll bar ประมาณนึงแล้วก็เอาเชือกมารัดได้โอ้โหขนของได้ง่ายมากเลย อันนี้ติดกระบะ liner ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของแท้ของ Ford นะฮะ มีตา Ford ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ กระบะ liner ของแท้ของ Ford นะครับ แข็งแรงทนทานครับ มีห่วงยึดเชือกได้นะฮะ เพื่อคุณลูกค้าขนสัมภาระเยอะขึ้น โอเคครับผม ครับผมนี่น้องโอพามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ของ Ford กว้างขวางนะครับนี่หัวล้อส่งมอบฮะถุงพลาสติกยังอยู่ในนี้ครบเลยนะฮะ นี่นะครับบันไดเหยียบขึ้นมาเหยียบง่ายนะครับแข็งแรงทนทานครับผม เดิมๆคือเป็นแบบนี้นะฮะจะแต่งเพิ่มบอกได้ครับจะเป็นบันไดแข้งแฮมเมอร์นะอยากได้เอกลักษณ์พิเศษอะไรบอกได้ครับ ที่เปิดประตูของ Ford อย่างที่โอบอกครับเอกลักษณ์ครับหนีบเอานี่ แข็งแรงแน่นอนฮะไฟ LED แล้วนะครับผม ขึ้นง่ายครับมีที่จับประตูตรงนี้ครับนี่ที่จับครับเวลาเราขึ้นเนาะ เราก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย โอเคครับนี่ฮะดูตรงห้อง ข้างๆผู้ ขับขี่เพิ่มเติมนิดนึงครับ ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวครับผม มีที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็กดสัมภาระครับ นี่ฮะกดตรงนี้ได้เลยครับ มันง่ายครับ มีที่วางแก้วให้2อันนะฮะตรงนี้ ข้างในกว้างมากนะโอบอกได้เลยฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ จะเก็บสัมภาระตรงนี้เล็กๆน้อยๆนี่เก็บได้หมดเลยนี่ใส่เหรียญได้นะโอบอกได้เลยเวลาจะขึ้นทางลงทางด่วนนะครับหยิบง่ายครับ ใส่เหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาต่อตรงที่พวงมาลัยด้านคนขับบ้างนะครับ ครับตอนนี้โอมาอยู่ใน cockpit ของผู้ขับขี่แล้วนะครับ ไฟโอเปิดไว้อยู่นะปิดให้หน่อยโอเค ถ่ายข้างนอกครับวันนี้สว่างสดใสแน่นอนฮะ นี่มาดูที่เกียร์นิดนึงครับเกียร์เป็นเกียร์6 speed แล้วนะครับอันนี้สามารถปรับ manual ได้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายมากนะโอบอกได้เลยฮะนี่ครับสามารถปรับตรงนี้นะครับบวกลบ สมมติว่าเราจะเข้าเกียร์ manual ใช่ไหมครับวิธีการง่ายมากครับ นี่ครับไปที่ตัว M เนาะ นี่พอ M ปุ๊บเราสามารถบวกลบตรงนี้ได้ครับ นี่ครับเขาจะขึ้นให้เลยครับ เร่งได้6 speed นะว่าไหร่ที่เราขับรถปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถเร่งถึงเกียร์6ได้เลยนะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงได้เลยครับเวลาเราขึ้นลงขึ้นเนินนะครับใช้โหมดนี้ได้ ก็เข้ามาเกียร์ D ปกติก็นี่ครับเข้ามาตรงเกียร์ D แค่นั้นเอง พอเข้าเกียร์ R ปุ๊บนะครับ นี่ฮะ กล้องถอยหลังของรุ่นนี้ครับ มีบอกลายเส้นให้ด้วยนะครับ ว่าวงล้อเราอยู่ไปอยู่ที่ไหนนะครับนี่โอลองหมุนให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยเอายกพวงมาลัยนะครับนี่ยกพวงมาลัยอยู่ พอยกพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะบอกลายเส้นรอให้ด้วยนะฮะ โอ้โหใช้ง่ายง่ายได้ครับ ในส่วนของหน้าจอสัมผัสตรงกลางนะครับ ขนาดใหญ่มากนะฮะ หน้าจอแสดงผล 10.1 นิ้วนะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay นะครับ หรือก็ Android Auto ได้หมดเลยนะครับ ต่อไวเลสได้หมดนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธสั่งงานด้วยเสียงครับ นี่ สั่งงานด้วยเสียงนะฮะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย เชื่อมต่อระบบ Ford Pass นะครับ สามารถดูได้หมดครับว่ารถเราอยู่ตรงไหนเนาะ สามารถดูได้หมดนะฮะ ส่วนหน้าปัดของเรานะครับ หน้าปัดของเราไอ้โอสตาร์ให้ดูอีกทีเนาะ นี่ครับ ใหญ่มากฮะ หน้าปัดของเรานะครับ ตัวหน้าปัดของตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแสดงหน้าปัดแบบสีนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับถือว่าให้มาค่อนข้างดีแล้วครับผม ให้มาเต็มจุกๆแน่นอนครับผม นี่ครับ พวงมาลัยนะครับโอ้โหพวงมาลัยนี่ความเร็วต่ำนะครับ ก็จะเบามากนะฮะอันนี้คือคุณลูกค้าขับในเมืองก็ไม่ต้องอันนี้เลยครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราออกนอกเมืองขับความเร็วสูงใช่ไหมครับพวงมาลัยก็จะหนักนะฮะ ก็คือจะเพิ่มตรงนี้ให้เราด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้นะครับมีแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ด้านข้างนะครับรวมทั้งหมด 6 จุดนะครับ นี่ครับ ตัว 4 ประตู DBL ของเรานะฮะความปลอดภัยก็คือมาเต็มแน่นอนนะครับผม และไปตัวนี้คือจบๆนะครับ ระบบความปลอดภัยมาเต็มแน่นอนนะฮะ โอ้โห และอย่างนึงครับ นี่ครับพวงมาลัยของเรานะครับ ฟังก์ชันมาเต็มแล้วครับ จะเพิ่มลดทรงลดเสียงปรับเสียงตรงนี้ได้หมดนะครับ สั่งงานด้วยเสียงเราก็กดตรงนี้ได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่โอเกริ่นไปช่วงกลางๆคลิปนะฮะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม ดูง่ายครับลูกค้าขับรถรุ่นนี้คือไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะครับ เบาะเดิมๆก็ดีละจะเอาโดโมหนังเพิ่มก็บอกได้ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็คือแต่งประมาณนึงครับแต่งแบบมินิมอลเนาะ เราอยากได้แบบไหนบอกได้หมดเลย ระบบความปลอดภัยมาเต็มนะครับตัวนี้ ระบบการล้อล็อก ABS นะครับ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ESP นะฮะมีให้หมดหรือว่าเราจะปรับโหมดการขับขี่ก็ปรับตรงนี้ได้ครับ นี่กดตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะปรับโหมดได้เลยนะฮะปรับได้หลายรูปแบบมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าโปรเด็ดๆแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวเบื้องต้นนะครับว่า DBL เจ้าสุดหล่อคันนี้นะครับแต่งอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่เราเกริ่นช่วงต้นคลิปครับเราจะมารีวิวการดูแลการชุดแต่งนะครับว่าเราแต่งอะไรบ้างปุ๊บเซลล์จะดูแลทุกขั้นตอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งเต็มเป็นแบบไหนนะ โอ้ย้ำอีกทีนึงครับผมราคานะครับตัวนี้นะครับสีดำนะครับ 889,000 บาทนะครับตัวนี้ค่อนข้างขายดีนะครับลูกค้าทักหาค่อนข้างเยอะแล้วนะ แล้วก็ดอกเบี้ย 0% นะครับดาว 25% นะ4 ปีไปเลยนะครับสนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับอยากแต่งแบบไหนบอกโอได้นะสแกน QR Code ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ0969675411นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่งเต็มเป็นยังไงนะฮะแล้วดูกันว่า EP หน้าเนี่ยเรามารีวิวรถรุ่นไหนนะครับครับสวัสดีครับ โอเค